สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายกล้องวิดีโอ SONY Handycam นะครับ เป็น Mini DV นะครับ นี่คือกล้อง Mini DV SONY นะครับคุณผู้ชมครับ ยี่ห้อ SONY นะครับ เป็น SONY Mini DV นะครับ เดี๋ยวมาดูชื่อรุ่นกันนะครับคุณผู้ชมอ่าชื่อรุ่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ชื่อรุ่นนี่ครับ เป็น SONY Handycam Mini DV รุ่น DCR PC หนึ่งศูนย์เก้า E PAL นะครับ เป็นระบบ PAL นั่นเองนะครับ นี่ครับชื่อรุ่นนะครับ DCR PC หนึ่งศูนย์เก้า E แล้วก็ PAL นะครับ เป็นระบบ PAL ที่ใช้ในประเทศไทยเรานะครับ ตัวนี้ เป็น SONY Handycam ที่ ทำมาได้ดีทีเดียวนะครับ เนื่องจากจะว่าบันทึกลงเทปก็ได้ หรือจะบันทึกลง Memory Stick ก็ได้นะครับ หมายความว่า Duo นั่นเองเป็นคู่เลยนะครับ คือสามารถบันทึกลงม้วนวิดีโอเทป Mini DV ก็คือตัวนี้แหละครับนี่ครับเป็นม้วน Mini DV นะครับมีสาม สามม้วนเป็นม้วนเปล่านะครับ แถมให้เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ เป็นม้วน Mini DV ที่มาใหม่เลยมากับตัวเครื่องเลยนะครับเจ้าของเดิมเก็บไว้ได้ดีทีเดียวครับนี่ครับมีสามม้วนนะครับเป็น Mini DV เจ้าของเดิมเขาเก็บไว้ดีนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลยสามม้วนให้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็มีรีโมทมาด้วยนะครับ ตัวนี้มีฐานมาด้วยนะครับ ฐานก็เอาไว้สำหรับเวลาที่เราจะต่อเอาข้อมูลนะครับ เอาเอาพวกวิดีโอพวกภาพลงคอมพิวเตอร์นะครับนี่ครับ ก็จะมีช่องต่อ อ่าต่อเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็เป็นอ่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นต่อคอม แล้วก็ตรงนี้ก็สายชาร์จอย่างเงี้ยนะครับวิดีโอเอาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมมีแท่นมาด้วยนะครับ ตัวนี้ สภาพเครื่องก็สวยทีเดียวนะครับ จากการทดสอบแล้วนะครับ แบตไม่เก็บไฟนะครับ หรือหรือเก็บก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมทดลองชาร์จแล้ว ปรากฏว่ามันมันไม่เข้านะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเอาออกจากฐานนะครับ นี่เอาออกจากฐานก่อน แล้วก็จะลองชาร์จโดยตรงนะครับผมยกออกแล้วนะครับ อันนี้คือฐานมันนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับ จริง ๆ มีสาย เอ วี ด้วยนะครับอ่านี่เดี๋ยวผมจะเอาสายไฟนะครับ มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ เสียบเข้าตรง บริเวณนี้แหละครับ อ่าสายนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิว คนเดียวนะครับ ก็จะต่อสายยากๆหน่อยเดี๋ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดันเข้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใช้สองมือนะครับ เดี๋ยวผมหยุดหยุดวิดีโอไว้ก่อน อ่าหลังจากที่เสียบสายแล้วนะครับ หลังจากที่เสียบสายแล้วนะครับ คุณผู้ชม นี่ก็มันก็ชาร์จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นไฟ อ่าไฟติดแบบนี้สถานะไฟก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ สถานะขึ้นชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด อ่า เอาจอออกมานะครับ เอาจอ panel ออกมานะครับ เดี๋ยวเปิดปุ๊บ อ่าเดี๋ยวผมก็จะเปิดกล้องนะครับ ทีนี้นี่ครับสถานะมันก็ชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดกล้องนะครับปุ๊บ อ่าเปิดเครื่องขึ้นมานี่ครับ SONY นะครับโลโก้ SONY ขึ้นมา ก็สวยงามทีเดียวนะครับ วันที่เราไม่ต้องตั้งก็ได้ก็ปิดไปเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมาตัวแรกนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรครับ เป็นม้วนเทปก่อนเลยนะครับ ม้วนเทปนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Memory Stick ได้นะครับ ด้วยด้วยการมากดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ม้วนนะครับ ผมไม่ได้ใส่ม้วนนี่ Memory Stick ก็จะเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Camera Memory Stick นะครับ แล้วก็ ปิดเรื่องเวลาไปก่อนนะครับ Cancel ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ การ Record นะครับ หรือว่าการถ่ายนะครับ ลงลง Memory Stick นะครับ เดี๋ยวถอยมาไกลๆก่อนนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ตรงนี้นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการ Record เลยนะครับ Record คลิปลงลงใน Memory Stick นะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ใส่ม้วนนะครับ เดี๋ยวว่างๆค่อยถ่ายใส่ม้วนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกด Record นะครับ ด้วยการกดตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้ได้สองที่เลยนะครับ ในการ record นะครับ ให้กดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมากดตรงนี้ก็ได้ตรง panel ตรงนี้อ่าตรงจออ่าผมจะกดถ่ายเลยนะครับ กด record ปุ๊บนี่ครับ สัญลักษณ์ record มันก็จะขึ้นตัวสีแดงๆนะครับ แล้วก็เวลาถ่ายก็จะนับไปนะครับนี่ครับ record ได้ปกตินะครับ record ลง Memory Stick นะครับ ตอนนี้ นี่คือกล้อง Sony Handycam นะครับ เป็นมินิอ่า Mini DV นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ถ่ายได้ปกตินะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทดสอบในการซูมนะครับ ซูมก็คือตรงนี้นะครับ ซูมซูม ซูมจะอยู่บริเวณนี้นี่ครับซูมซูมนะครับ ผมจะซูมนะครับอ่ามาดูภาพตอนที่ซูมกันนะครับ เดี๋ยวซูมนะครับ นี่ครับซูมนะครับซูม ซูมมาได้ก็ไกลทีเดียวนะครับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับนี่ครับ อ่าอันนี้ซูมนะครับซูม นี่ซูมนะครับ อันนี้ซูมให้มันมาใกล้ๆนะครับ ให้มาใกล้ๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมันจะโฟกัสเองนะครับนี่ครับ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดการ record นะครับ stop แล้วก็เล่นให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่านี่ครับ ทีนี้เราจะทำการ ดูนะครับ ก็ต้องกดมาที่โหมด play นะครับ ด้วยการเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บนี่ครับ มันก็จะ play edit นะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ปิดเรื่องเวลาไปก่อนมันให้ตั้งตลอดเลยผมไม่ได้ตั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวมานี่ก็กด play ได้เลยนะครับ memory stick ครับ กดตรงนี้ ตัวนี้เป็นจออ่า touch screen ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ จอ touch screen นะครับ อ่ากด play นะครับ อ่านี่นะครับที่ที่เราเห็นที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็กด กด play ได้เลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ play ได้เลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับดู ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันกดยังไง น่าจะกด เล่นจากตรงนี้นะครับ
สัญลักษณ์ record มันก็จะขึ้นตัวสีแดงๆนะ
เดี๋ยวนะครับ มาตรงนี้มา end ตรงนี้ก่อน ก็มา Memory Stick นะครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรครับ มันเป็นอ่าเราสามารถที่จะกดหน้าจอได้เลยนะครับ เป็นระบบ Touch Screen นะครับ นี่ครับ เป็นระบบ Touch Screen นะครับ P เมนูไปก่อน อันนี้ อ๋อ มันเข้ามาเซตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะออกก่อน Memory Stick เอาหรือว่าเราเผลอลบไปแล้วไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชม แต่มันมองไม่เห็นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อ่า อันนี้เทปนะครับ เอาใหม่ เลื่อนลงมาที่ Memory Stick ใหม่นะครับ นี่ครับ Memory Stick นะครับ เดี๋ยว cancel เรื่องเวลาไปก่อน แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Play Edit นะครับ Play Edit แล้วก็ปิดเรื่องเวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูไม่รู้ว่าไฟล์เมื่อสักครู่ผมเผลอลบไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ ใช่ไม่มีไฟล์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่นะครับคุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวถ่ายใหม่นะครับ คาเมล่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่นะครับ ถ่ายด้วยการใช้อ่า Memory Stick นะครับ อ่า เลื่อนลงมาตรงคำว่า Memory Stick ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกดถ่ายตรงนี้แหละครับ นี่กดตรงนี้ปึ๊บ นี่ครับ ก็ขึ้นสัญลักษณ์ record แดงๆนะครับ ตรงนี้ก็ record แล้วเวลาก็นับไปแล้วนะครับ นี่หกเจ็ดแปดแล้วนะครับ อ่า แล้วซูมก็ตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ ซูม นี่ครับ ซูมนะครับ ซูมเข้าซูมออกซูมได้ไกลพอสมควรนะครับ หน้าอ่าร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ optical zoom นะครับ อ่าอ่าร้อยยี่สิบ digital zoom นะครับ ถ้าเป็น optical น่าจะประมาณสักสิบ สิบ optical นะครับ คิดว่านะครับ แต่เขาเขียนไว้ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบเป็น digital zoom นะครับเอาละครับ เดี๋ยวผมจะหยุดแล้วก็มาดูกันนะครับ มาดูที่เราที่เราถ่ายกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนเมนูลงมานะครับ ที่ Play Edit นี่แหละครับ แล้วก็มากดเล่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะโชว์ให้เราเห็นนะครับ นี่ครับ นี่คือภาพนะครับที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แล้วนะครับ อ่าแล้วซูมก็ตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับซูม
นี่ครับ
ซูมนะครับซูมเข้าซูมออกซูมได้ไกลพอสมควรนะครับ หน้าร้อยยี่สิบ ครอบซูมนะครับ ร้อยยี่สิบดิจิตอล
นี่ครับนี่ก็คือถ่ายได้ปกติแล้วก็บันทึกได้ปกตินะครับ เทปก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ทั้งเทปทั้ง ทั้งเทปทั้ง memory stick นะครับ สามารถที่จะ ถ่ายได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ มีแบตเตอรี่มาแต่แบตเตอรี่ไม่น่าจะเก็บแล้วนะครับ ต้องเสียบสายไฟแบบนี้ตลอดนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยว ปิดขึ้นมา อันนี้อันนี้ camera tape นะครับ ต้องใส่เทปนะครับ อ่าอันนี้เป็น memory memory stick นะครับ กดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็น play นะครับ เป็น play เป็น edit นะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นมา ถ้าเราปิดแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการชาร์จนะครับไฟสถานะชาร์จมันก็จะขึ้นนะครับนี่ชาร์จ สถานะชาร์จมันก็จะขึ้น แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมันชาร์จเข้าหรือเปล่า เพราะว่าผมชาร์จเคยลองชาร์จแล้วมันนานเหมือนกัน มันก็ไม่เข้านะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ขาย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ